สำหรับสาย PE แบบถัก 4 นะครับ อธิบายง่ายๆให้เห็นภาพก็คือมันจะมีเส้นใย 4 เส้นถักรวมกัน
ซึ่งข้อดีของสาย PE ประเภทแบบถัก 4 มันจะมีความทนทานสูง ทนต่อแรงเสียดสี เหมาะกับการตกปลาตามโขดหินปะการัง หรือว่าบริเวณที่มีเศษวัสดุใต้น้ำเยอะๆ ตัวสายจะมีความแข็งกว่า และทนต่อแรงขีดข่วนได้ดีกว่าแบบถัก 8 และที่สำคัญราคาประหยัด
แต่มันก็มีข้อเสียนะครับ ซึ่งตัวสายมันจะมีความหยาบ และถ้ามันวิ่งผ่านตัวไกด์ของคันเบ็ด อาจจะเกิดเสียงอยู่บ้าง แต่ถ้าใครสามารถยอมรับข้อเสียนี้ได้นะครับน้าหนวดขอแนะนำ LUCHO สาย PE แบบถัก 4 สาย PE โหลดโคตรเหนียวจากฟอร์เต้
มันคือสาย PE โหลดที่มีหน้าตัดขนาดเล็กและมาในรูปแบบของกระบวนการผลิตแบบถัก 4 เส้น 1 ม้วนบรรจุความยาว 100 เมตร และสามารถสั่งตัดแบบต่อเนื่องได้ถึง 1,000 เมตร นั่นก็คือ 10 ม้วน มีให้เลือกใช้งานตั้งแต่ PE 0.8 ขนาดหน้าตัดสาย 0.1 มิลลิเมตร ทนแรงดึงได้ 20 ปอนด์ จนไปถึงขนาดใหญ่สุดในรุ่น PE 10 ขนาดหน้าตัดสาย 0.5 มิลลิเมตร กับความสามารถในการทนแรงดึงได้ถึง 85 ปอนด์ ด้วยสีสันที่มีให้เลือกทั้งแบบ multicolor และแบบสีเขียว คุณสมบัติอัดแน่นเหนียวทนทานรับแรงดึงได้ดี เหมาะสำหรับการตกปลาหลากหลายประเภท
LUCHO สาย PE โหลดโคตรเหนียวสินค้าคุณภาพโดยฟอร์เต้